สวัสดีครับผมช่างเสนาะนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรายการเป็น EP แรกนะครับเป็น Alu Trick นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหรือดูตัว Euro Grand เป็นตัวแรกนะครับ Alu Trick ครับตอนนี้ก็จะเป็นตัว บานยูโรนะครับ ตัวบานยูโรของเรานะครับที่เป็นตัวบานเปิดหรือบานกระทุ้ง ตัวล่างตัวพระเอกก่อน มันก็จะเป็นตัว ระบบระบายน้ำในตัวอยู่ใต้รางนะครับเจาะลงเจาะออกนะครับ ตัวข้างหรือตัวบนเราก็เอาตัวโฮโลออกไปละ เห็นไหมฮะแตกต่างกัน เราจะออกไปละเพื่อลดน้ำหนัก ความสูงของเราเพียง2 เซนนะครับเท่ากันสลิมมาก ตัวบานครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคิ้ว แค่นี้เองครับเราก็สามารถประกอบบานเปิดหรือบานกระทุ้งชุดยูโรของ S1 ได้แล้วครับ พอ เสร็จเราก็ ดูตัวจริงเลยดีกว่า นี่นะครับตัวจริง อ่ะทางไหนดี หมุนเข้าไป นี่นะครับตอนประกอบนะครับเราก็ตัดตรง มีรูไขสกรูอยู่แล้วนะครับ ไขสกรูเข้าไป 3-4 จุด ตัวสำคัญนะฮะตะเกียนกันน้ำใส่ไปเลยครับ4มุม นะครับกันน้ำได้ นะครับ บานเปิด บานกระทุ้ง ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น บานพับ90 องศาหรือเราจะใส่บานพับ four bar hinge ได้ครับ ระบบล็อกก็จะเป็นระบบ multi-point นะครับ หรือเราจะใส่ four point lock ก็ได้นะครับเอา corner มาใส่มุม นะครับ เราตัวกรอบบานเราตัด 45 ใส่ฉากใส่คลิป กันเสียงและกันน้ำได้ ค่อนข้างจะดีนะครับ โดยในระบบของเรา นะครับจะมีตัว กันน้ำ กันลม กันเสียง Alu Trick ครับ พอตัวต่อไปนะครับเมื่อกี้บานเปิดบานกระทุ้งไปแล้วเนาะเราจะมีอีกตัวนะครับที่เป็น Euro Grand คือตัวบานเลื่อนครับ ไอ้บานเลื่อนของเรานะครับจะทำได้ตั้งแต่2ราง3ราง4ราง5ราง6ราง ต่อไปได้เรื่อยๆครับเพราะเราจะมีตัวต่อให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงในคลิป EP ต่อไปไอตัวที่รางต่อนะครับอันนี้เอาแบบปกติก่อน3รางปกตินะครับ3รางปกติของเราก็จะเป็นตัว เฟรมล่าง เฟรมล่างเราก็จะเป็นระบบ กันน้ำเหมือนเดิม นะครับ เจาะลงเจาะลงเจาะออก นะครับ ตัวข้าง เราก็จะบางมาก นะครับตัวข้างนี่คือตัวเฟรมข้างนะครับ เราก็จะมีตัวยูมาครอบ รางไปรับตรงไหนบานไปสวมตรงไหนเราก็จะเอา ยูใส่ตรงนั้นนะครับ ตัวบานนะครับ เราจะมีร่องตั้งแต่9 12 16แล้วก็ร่อง ใส่กระจก insulate ได้เลยครับ30อันนี้ร่องเรานะครับ แล้วก็ตัว กันน้ำด้านบนนะครับ เราก็จะมาใส่ กันน้ำด้านบนใส่ไงอ่ะนี่ นะครับ กันน้ำด้านบน พอบานเราไปสวมปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น เห็นไหมครับน้ำก็ไม่กอกหัวบานละ นะครับ โปรไฟล์เราก็จะมีประมาณนี้ครับ 4-5 ชิ้นนะครับก็จะประกอบบานเลื่อนของชุด Euro Grand ได้แล้วนะครับ อันนี้เรามาดูตัวที่เราประกอบแล้วด้วย นะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ นี่ฮะตัวเฟรมเหมือนเดิมครับ ไขสกรู ตัวนี้เราจะทำรูไขไว้ให้ถึง3จุดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการบิดตัวหรือเวลายกย้าย ขึ้นตึกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ประเก็นครับ ใส่ไปทั้ง4ตัวเหมือนเดิมครับ ตัวต่อไปครับ ระบบ ตัวล็อก เราก็ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นแบบรถไฟที่เรียกกัน มือจับเขาควายก้านโยกก็ได้ครับฝังล็อกได้ครับ นะครับ นี่นะฮะเมื่อกี้ที่บอกไปว่า ตรงไหนนี่นะฮะ ตัว U บานมาปุ๊บ เราก็จะเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ทุกอันเราใส่เฉพาะ บานที่เข้าไปสวม นะครับเป็นตัว ล็อกที่เป็น เรียบ ที่เราออกแบบมาใหม่ ความหนาของตัวนี้อยู่ที่ประมาณ3มิลนะฮะถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงแน่นอน นะครับ เนี่ยครับพอประกอบมาแล้ว เฟรมเหมือนเดิมครับตัดตรงไขสกรู บาน 45 นะครับเข้ามุมด้วยสปิกอต4จุดบานเลื่อนของเรานะครับก็ได้ผ่านมาตรฐานของ ASTM ที่เราไป test มาแล้วนะครับ ใช้ ผ่านได้ที่ประมาณ 1,800 ปาสคาลถือว่าได้ประมาณ 80 เมตรนะครับ อันนี้ มีใบรับรองให้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ EP แรก มีสำหรับชุดบานเลื่อนและ บานเปิดของ Euro Grand นะครับฝากกดติดตาม Alu Trick ของเราด้วยนะครับฝากกดติดตามและกดไลค์ ครับสำหรับพี่ๆช่างคนไหนนะครับที่สนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ Alu Trick